วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศงานประเพณีบุญมันวันเกษตรที่จัดขึ้นณอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้ครับ ภายในงานมีกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันตำส้มตำ การประกวดจัดกระเช้าผลไม้ตามฤดูกาล การรำวงย้อนยุค และชมการแสดงสุดพิเศษจากคณะหมอลำระเบียบวาทศิลป์ที่มาสร้างความสนุกสนานให้กับพี่น้องในพื้นที่และอำเภอใกล้เคียงที่มาร่วมงานกันครับ
สวัสดีพี่น้องชาวอำเภอประคำทุกคนนะครับ งานมันนี้ถือเป็นงานประเพณีของ ชาวอำเภอประคำซึ่งจัดมาทุกปีทุกปี ผมขอมากราบสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้มีความสุขกับการดูระเบียบวาทศิลป์และก็ให้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์อุดหนุนงบประมาณในการจัดงานวันหัวมันใหญ่หรือวันบุญเกษตรกรของบ้านเราเป็นจำนวน สองแสน บาทปรบมือให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดด้วยครับ